สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หมาย
ครับ
ก็เลยทางทนายก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงร้านกาแฟ
อือฮึ
ที่ห้องอาหาร
ครับ
เพราะที่นั่นจะมีร้านกาแฟ ผมก็ไปที่นั่ง นั่งอยู่ที่นั่นแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมวันนี้ทำไมคนเยอะมีความ
อือฮึ
รู้สึกอยู่เหมือนกันว่าทำไมคนเยอะแต่ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
ก็นั่งไปก็นั่งอ่านข่าวไป
อือฮึ
อยู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งมานั่งข้างๆผม
อือฮึ
แล้วก็มาชู3นิ้วให้ผม
ครับ
มานั่งข้างก็มาชู3นิ้วเราจะบอกเรียกร้องให้ผมชู3นิ้วผมก็ชูนิ้วโป้ง
อือฮึ
ชู2นิ้ว
หัวหน้าพรรคไทยภักดีนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งเศษผมมาที่ศาลอาญารัชดาคดีนายธนาธรฟ้องผมหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย 24,062,475 บาท ผมมานั่งรอทนายที่ห้องอาหารศาลเพราะมาก่อนเวลาปรากฏว่าพวกสามกีบเข้ามารุมผม สงสัยเห็นผมนั่งอยู่คนเดียว ผมบอกพวกเขาไปว่าพร้อมที่จะพูดคุยด้วยเหตุและผลกับทุกคนขอให้ถามได้แต่กลายเป็นว่ามารุมด่าผม ผมรู้สึกสบายๆไม่กังวลสงสารและเห็นใจคนเหล่านี้จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ศาลเชิญผมมาที่อาคารศาลเพราะคนเหล่านี้เสียงดังมาก จากนั้นนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมก็ได้มีการเปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอบน Facebook อีกครั้งโดยระบุหัวข้อว่าสามกีบรุมหมอวรงค์กดดันให้ยกเลิกมาตรา 112
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรที่ศาลอาญาและก็เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผมมีนัดหมายคดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฟ้องผม หมิ่นประมาท
อือฮึ
ในกรณีวงเงินที่เรียกค่าเสียหาย 24,062,475 บาทข้อหาที่เขากล่าวหาผมหมิ่นประมาทเขาที่กล่าวหาว่าเขาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นการต่อสู้ตามนัดหมายไม่มีอะไรก็ขึ้นศาล
ครับ
แต่เนื่องจากว่าผมมาศาลก่อนเวลา
อือฮึ
ก่อนที่จะถึงเวลานัดหมาย
ครับ
ก็เลยทางทนายก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงร้านกาแฟ
อือฮึ
ที่ห้องอาหารเพราะที่นั่นจะมีร้านกาแฟ
ครับ
ผมก็ไปที่นั่ง นั่งอยู่ที่นั่นแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมวันนี้ทำไมคนเยอะมีความ
อือฮึ
รู้สึกอยู่เหมือนกันว่าทำไมคนเยอะแต่ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
ก็นั่งไปก็นั่งอ่านข่าวไป
อือฮึ
อยู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งมานั่งข้างๆผม
อือฮึ
แล้วก็มาชู3นิ้วให้ผม
ครับ
มานั่งข้างก็มาชู3นิ้วเราจะบอกเรียกร้องให้ผมชู3นิ้วผมก็ชูนิ้วโป้ง
อือฮึ
ชู2นิ้ววิกตอรี่ไปเขาก็พยายามกระแซะผมซึ่งเราก็ไม่ว่ากันเราก็ใจเย็นพอเพราะรู้สึก
อือฮึ ตอนนั้นรู้ยังเขาเป็นใคร
เอาเห็นหน้าแล้วจำได้
เขาคือใครครับคุณหมอ
รู้ว่าเป็นกระบวนการสามกีบ
อือฮึ
รู้สึกมีป้าหรือยายคนหนึ่งชื่อเป้าที่ชอบแก้ผ้า
ครับครับ
จำเขาได้แต่ผมไม่ได้ถือสาคนเหล่านี้
อ่าฮะ อืม
ผมมีความรู้สึกคนเหล่านี้เหมือนกับรับจ้างมาทำหน้าที่
อือฮึ
แล้วก็ความคิดเชิงเหตุเชิงผลไม่มีเช่น ถามผมว่าทำไมไม่มาอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
ผมถามกลับไปว่าฝ่ายประชาธิปไตยคืออะไร
อือฮึ
พวกโกงแล้วหนีคือฝ่ายประชาธิปไตยเหรอ
อือฮึ
ฝ่ายประชาธิปไตยมันต้องทำเพื่อประโยชน์ชาติประชาชนแต่โกงแล้วหนีมันไม่ใช่
อือฮึ ครับ
เขาก็อึ้งนะเขาก็ไปต่อลำบาก
อือฮึ
มันก็จะมีบางคนเริ่มมามากขึ้น
ครับตอนนั้นรู้สึกกลัวรู้สึกอะไรไหม
ไม่กลัวไม่กังวล
รู้สึกเหมือนโดนกระทำไหมหรือยังไงครับ
คือเรารู้ว่าเขาพยายามมากดดันเรา
ครับ
พยายามจะมากดดันเราเพื่อให้เรารู้สึกเสียหน้า
อือฮึ
แต่เราก็ต้องมีสติในการที่จะตอบโต้เพราะผมเห็นสื่อเยอะแล้วเราไม่รู้ใครไลฟ์ยังไงบ้างหรือเปล่า
ครับ อะฮะ
แล้วผมรู้ว่าเขาคงจะเอาภาพที่เรารู้สึกอาจจะ คุมสติไม่ได้หรืออะไรไม่ได้มาทำลายเราทีหลังงั้นเรามีสติ
ครับ ครับ
ขวัญกำลังใจดี
คุณหมออีกนิดหนึ่งภาษาที่เขาใช้เป็นยังไงภาษา
มันจะมีกลุ่มที่ใช้คำหยาบ
ครับ
ด่าเยอะแต่มันเสียงมันเยอะไปหมดจนทั้งผมบอกผมพร้อมที่จะคุยกับทุกคนแต่ขอให้มีเหตุมีผล
อืม ครับ ครับ
และก็มีอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชายที่บอกว่าขอให้ยกเลิก112ผมบอกไม่ได้ ประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งชาติผมยืนยันว่าไม่ได้
ครับ อือฮึ
และผมก็สวนกลับไปด้วยว่าผมบอกว่าผมเนี่ยจะยื่นเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112ปรากฏว่าคนบางคนอาจจะตามไม่ทันในคำพูดดีใจ
ครับ อืม
แล้วตอนหลังเข้าใจคำพูดที่ผมบอกว่าผมจะแก้ไขเพิ่มเติมสร้างความคุ้มครองมาตรา112อ้าว
ครับ
คือเริ่มรู้แล้วว่าเราคำตอบเราไม่ได้เป็นมิตรกับเขา
อือฮึ
แล้วก็เขาบอกมาตรา112รังแกประชาชน ผมบอกเขาว่าผมยืนยันว่ามาตรา112เป็นกฎหมายเหมือนกฎหมายอื่นๆตามปกติไม่เคยรังแกใคร เพียงแต่ว่ามีกลุ่มบุคคล พยายามที่จะกระทำผิดกฎหมายเท่านั้น งั้นกฎหมายไม่เคยรังแกใคร
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่มีการถกเถียงแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องการตรวจสอบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ผมก็บอกว่า สิ่งที่รัฐบาลทำอันไหนเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ดีผมก็เชียร์
อือฮึ
สิ่งไหนที่ทำไม่ถูกต้องผมก็ไม่เชียร์
ครับ
อย่างเรื่องดาวเทียมเนี่ย
อือฮึ
มันเกิดขึ้นผมยังไม่เชียร์เลยมาช่วยพวกผม
อะฮะ
ต่อสู้เรื่องดาวเทียมเดี๋ยวสิ
อือฮึ
แล้วก็ตอนหลังก็จะกลายเป็นคนเข้ามาเยอะ
ก็ ครับ ครับคุณหมอครับตอนที่เขามาคุยเรื่อง112เขาต้องการให้คุณหมอทำยังไงกับ112เข้าร่วมเขาหรืออะไรยังไงครับ
เขาเรียกร้องให้ผมเพื่อไปร่วมกันยกเลิกมาตรา 112ไปร่วมไปกับเขาแล้วเขาขอให้ผมชู3
ไปกับเขา อะฮะ
นิ้ว
อะฮะ
ผมไม่ชู
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็มาแซะผมนะผมก็มีความรู้สึกว่า คุณให้ชูผมชูอย่างนี้แล้วก็เอานิ้วเข้ามาเติม
อือฮึ
บางครั้งผมก็ชูอย่างนี้ คือผม เหมือนกับ ผมสงสารนะ
ครับ
เหมือนกับถูกกำหนดให้มาทำอะไรก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกผมสงสาร
ครับ
เข้าใจสงสาร เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับคุณหมอรู้สึกกดดันไหมโดนกดดันไหมโดนกระทำไหม
ผมมีสติดีพอ ผมมีสติดีพอในการที่จะควบคุมสถานการณ์ ช่วงแรกเจ้าหน้าที่รปภ.ก็มาขอให้ผมออกไปข้างนอกแต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเรารีบออกไปเลยมันเหมือนกับว่าเรากลัว
เออ
เพราะเรา เราก็ใช้สิทธิ์นะครับประชาชนคุณต้องการพื้นที่ปลอดภัยใช่ไหมเราก็ต้องการพื้นที่ปลอดภัยแต่คุณมารุมผมอย่างนี้แล้วมาเสียงดังกับผม ผมก็บอกว่าผมพร้อมที่จะพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลแต่เพียงแต่ตอนหลังเข้ามารุมมากขึ้นแล้วเสียงดังยืนด่าตะโกนด่าหลากหลาย
ครับ
คือคนนั้นก็ด่านู่นด่านี่แต่พูดตรงนะด่าไปที่รัฐบาลมากกว่าที่จะด่าตัวเรา
ครับ ครับ
แล้วผมก็บอกคุณต้องการจะด่าคุณมีฝ่ายค้านให้ฝ่ายค้านไปทำหน้าที่ในสภา
อืม
แต่ตอนหลังเวลามันถึงมันอื้ออึงมากขึ้นผมคิดว่าคนอื่นเริ่มมามุง ทางเจ้าหน้าที่รปภของศาลเองก็มาบอกว่า
อืม
อยากจะเชิญผมไปที่อาคารของศาลดีกว่า
อืมฮึ
เพื่อจะเพราะตอนนี้เสียงมันดังมากแล้วทำให้คนตื่นตระหนกกันโอเคผมก็เลยโอเคถ้ามันรบกวนคนอื่นผมก็เดินไป
อืมฮึ
เดินมาที่อาคารศาล
งั้นโดยสรุปคุณหมอบอกว่า ค่อนข้างจะเห็นใจน้องๆสามกีบด้วยคุณหมออยากบอกอะไรกับเขาที่หนึ่งเรื่องความเป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือการใช้พื้นที่ที่เหมาะสมถูกต้องควรประมาณไหนอย่างไรครับ
คือจริงๆมาทั้งน้องๆมีทั้งป้าๆด้วยนะ ก็คุณต้องการพื้นที่ปลอดภัย คุณต้องการสิทธิเสรีภาพ แล้ววันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ของผมแล้วผมมาก่อนผมก็มานั่งอ่านเอกสารอ่านข่าวของผมเพื่อเตรียมตัวสู้คดีคุณก็มาละเมิดผม ผมจะบอกเลยว่าพวกคุณกำลังละเมิดผมต่อหน้าสื่อนะ ตอนที่ผมบอกว่าพวกคุณกำลังมาละเมิดผมต่อหน้าสื่อดูเขาตกใจเหมือนกัน ดังนั้นผมคิดว่าอะไรที่มันถูกต้องเราก็ช่วยกันอะไรที่มันผิดเราก็ต้องช่วยกันต่อสู้หลักการมีอยู่แค่นี้เองทุกอย่างทำเพื่อความถูกต้อง
ครับผมขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ